ตรวจสอบเงินประกันรายได้เกษตรกร จ่ายส่วนต่างประกันราคายางพารา งวดที่ 6 กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับอัปเดตข้อมูลข่าวสาร สิทธิประโยชน์ชาวไร่ชาวนา กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยกันเป็นประจำครับ พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข่าวความคืบหน้า เงินประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางงวดที่ 6 มาอัปเดตให้ได้รับฟังกันนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารนะครับ กระผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและช่วยกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสาร และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยครับ เปิดไทม์ไลน์เคาะส่วนต่าง เงินประกันราคายาง งวดที่ 6 สุนทรเผย 22 เมษายนนี้ลุ้น 3 ชนิด รับเงินส่วนต่างสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ความคืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยาง ตามมติคณะรัฐมนตรีหรือครม.เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2563 เห็นชอบให้ดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 2 สำหรับเกษตรกรชาวสวนยางนะครับ ที่ขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทย ทั้งบัตรสีเขียวและบัตรสีชมพูนะครับ ซึ่งแจ้งข้อมูลพื้นที่ปลูกยาง ภายในวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 จำนวน 1,834,087 ราย พื้นที่สวนยางกรีดได้ 18,286,186.03 ไร่ กำหนดระยะเวลาประกันรายได้ 6 เดือนนะครับ ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 ถึงเดือนมีนาคม 2564 รอบแรกนะครับ ได้มีการเคาะจ่ายส่วนต่างประกันราคายางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีความคืบหน้าตามลำดับนะครับ เกษตรกรชาวสวนยางนะครับ สามารถเช็คสิทธิ์ได้ผ่านลิงก์นี้เลยนะครับ www.rubber.co.th/gir/index/ นะครับ และสามารถตรวจสอบสถานะการโอนเงินได้นะครับ ทางลิงก์ของ chongko.inbaac.com ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งได้ผ่านมา 5 งวดแล้วนะครับ นายสุนทรรักรงนะครับกรรมการการยางแห่งประเทศไทยนะครับวงเล็บกยท.และคณะทำงานกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง ในการประกันรายได้ตามชนิดยางและอัตราค่าชดเชยรายได้ระยะที่2นะครับ ได้เผยกับฐานเศรษฐกิจนะครับว่า ทางคณะทำงานได้กำหนดราคากลางอ้างอิงงวดที่6ซึ่งเป็นงวดสุดท้ายนะครับชดเชยส่วนต่างประกันราคายางประจำเดือนมีนาคมนะครับคาดว่านะครับจะมีการเคาะราคา ยาง3ชนิดนะครับในวันที่ 22 เมษายน 2564 นี้นะครับ สำหรับหลักเกณฑ์นะครับจะเป็นไปตามโครงการระยะที่1นะครับโดยประกันรายได้ยาง3ชนิดก็คือนะครับ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีนะครับราคา60 บาทต่อกิโลกรัม น้ำยางสด DRC 100% นะครับราคา57 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ และยางก้อนถ้วย DRC 50% นะครับราคา23 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ โดยกำหนดปริมาณผลผลิตยางนะครับที่จะประกันรายได้ก็คือนะครับ ผลผลิตยางแห้ง DRC 100% นะครับจำนวนไม่เกิน20 กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือนนะครับ และผลผลิตยางก้อนถ้วย DRC 50% นะครับ จำนวนไม่เกิน40 กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือนนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับเกษตรกรชาวสวนยางนะครับใครปิดกรีดยางโครงการประกันรายได้ยางพารานะครับระยะที่2ก็ยังคงชดเชยต่อเนื่องนะครับส่วนใครที่มีปัญหานะครับยังไม่ได้รับเงินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรณีใดก็แล้วแต่นะครับ ยังมีเวลาที่จะได้รับการโอนเงินนะครับ จนถึงวันที่ 30 กันยายน 2564 กันเลยนะครับ เกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนและแจ้งข้อมูลสวนยาง ไว้กับกยท.นะครับสามารถตรวจสอบสิทธิ์การเข้าร่วมโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยาง ระยะที่2ได้ที่ลิงก์นี้นะครับ www.rubber.co.th/gir/index นะครับ ประเภทบุคคลธรรมดานะครับ เข้าไปที่โครงการตรวจสอบประกันรายได้ระยะที่2นะครับ หลังจากนั้นพิมพ์เลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลัก ของผู้ที่ได้ขึ้นทะเบียนไว้กับกยท.นะครับ และกด ตรวจสอบ ประกันรายได้ระยะที่2นะครับ ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับ เปิดไทม์ไลน์เคาะส่วนต่างงวดที่ 6 เงินประกันราคายาง ที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางและท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันนะครับ ถ้าหากกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยทำผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ก็กราบขออภัยนะครับ ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมและรับฟังสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ